สวัสดี ฉันมาจากทีม Expforex ในวิดีโอนี้เราจะแนะนำอินเทอร์เฟซกราฟิกสำหรับ Expert Advisors ของเราใน MetaTrader EAPadPRO Interface ผู้ใช้กราฟิกที่ออกแบบมาสำหรับ Expert Advisors เวลาของคุณมีค่าเท่าไหร่ มันไม่มีค่า เวลาเป็นเงิน เบนจามิน แฟรงคลิน คุณกำลังมองหาเครื่องมือขั้นสูงในการจัดการ Expert Advisors Advice ของคุณอยู่หรือไม่ อินเทอร์เฟซกราฟิกใหม่ของเราสำหรับ Expert Advisors เป็นสิ่งที่คุณต้องการ ด้วยการออกแบบที่เป็นมิตรกับผู้ใช้ คุณสามารถติดตาม Advisor ของคุณได้อย่างง่ายดายและตัดสินใจได้อย่างมีข้อมูล ลองใช้วันนี้และสัมผัสกับพลังของอินเทอร์เฟซกราฟิกสำหรับ Expert Advisors ของเรา ฟังก์ชันหลักของ EAPadPRO ของเรา แผงข้อมูลสำหรับ Expert Advisors ทำงานบนเทอร์มินัล MetaTrader สี่ และ MetaTrader มา อินเทอร์เฟซกราฟิกที่รวดเร็วและเป็นมิตร การทำงานเต็มรูปแบบในเครื่องมือทดสอบกลยุทธ์ ข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับกลยุทธ์ที ข้อมูลเกี่ยวกับกำไรบัญชี สัญลักษณ์ จุดหยุดขาดทุนและเป้าหมาย Take Profit EAPadPRO เป็นอินเทอร์เฟซผู้ใช้กราฟิก ที่เป็นนวัตกรรมใหม่ที่สามารถปรับปรุงกระบวนการทำงานของคุณ และเพิ่มประสิทธิภาพการทำงานของคุณ สัมผัสกับพลังของเทคโนโลยีขั้นสูง และยกระดับการทำงานของคุณไปอีกขั้นด้วย รับฟรีได้จากเว็บไซต์ของเรา EAPadPRO คืออะไร แนะนำอินเทอร์เฟซผู้ใช้กราฟิก EAPadPRO Dashboard ที่ออกแบบมาเฉพาะสำหรับ Expert Advisors ด้วย Dashboard นี้ คุณสามารถเข้าถึงข้อมูลเกี่ยวกับสถานะ ปัจจุบันของ Expert Advisor ของคุณได้อย่างง่ายดาย เช่น รุ่นของหุ่นยนต์ ประเภทใบอนุญาต และข้อผิดพลาดในการติดตั้ง นอกจากนี้คุณยังสามารถดูรายละเอียดทั้งหมดเกี่ยวกับกลยุทธ์ขับประยุทธ์ และการตั้งค่าที่คุณได้ดำเนินการใน Expert Advisor ของคุณ รวมถึงข้อมูลเกี่ยวกับบัญชีการเทรด และสัญลักษณ์การเทรดของคุณ คุณยังสามารถดูการอัปเดตแบบเรียลไทม์เกี่ยวกับกำไรของคุณในช่วงเวลาที่กำหนด โดยรวมแล้ว อินเทอร์เฟซผู้ใช้กราฟิก EAPadPRO มอบแดชบที่ใช้งานง่าย และครอบคลุมสำหรับการจัดการทุกแง่มุมของ Expert Advisor ของคุณ ปรับแต่งกราฟิกของคุณได้อย่างง่ายดายด้วยการตั้งค่าแผงกราฟิกของเรา แผงของเรารองรับทุกภาษา คุณมีอิสระในการเลือกภาษาที่คุณต้องการและดื่มด่ำกับโลกของข้อมูล เลือกขนาดแผงที่เหมาะสมสำหรับความต้องการของคุณวันนี้ เลือกขนาดที่เหมาะสมเพื่อผลลัพธ์ที่ดีที่สุด คุณสามารถใช้ฟีเจอร์ปรับขนาดอัตโนมัติ การเลือกโทนสีที่ถูกต้องสามารถสร้างความแตกต่างทั้งหมด ในการสร้างรูปลักษณ์ที่เรียบร้อยพรีเซนต์มืออาชีพ นั่นคือเหตุผลที่ฉันตัดสินใจใช้ชุดสีคลาสสิกของสีดำ ขาวและขาว palette นี้ที่ไม่มีวันเก่าและหลากหลาย ใช้ได้กับทุกโอกาสและมีความสง่างามทำให้โครงการของเราดูมีสไตล์และหรูหราตลอดไป ยุบ ขยาย และย่อ เป็น สาม ตัวเลือกที่คุณสามารถใช้เปลี่ยนขนาดของหน้าต่าง หรือแผงบนหน้าจอคอมพิวเตอร์ของคุณ โดยแผงเทรดขั้นสูงของเรา คุณสามารถจัดการการเทรดและตำแหน่งของคุณได้อย่างง่ายดายและสะดวกสบาย ฟีเจอร์การเทรดแบบคลิกเดียวของเราช่วยให้คุณเปิดและปิดตำแหน่งได้ทันที และอีกมากมาย ทั้งหมดแบบเรียลไทม์แน่นอกจากนี้ด้วยความสามารถในการดูการเทรดและตำแหน่งของคุณ โดยตรงบนกราฟ คุณจะมีภาพรวมที่ชัดเจน และครอบคลุมของพอร์ตการลงทุนของคุณ ตลอดเวลา เครื่องมือทดสอบกลยุทธ์มอบสภาพแวดล้อมที่ครอบคลุมและทำงานเต็มรูปแบบสำหรับการทดสอบกลยุทธ์การเทรดด้วยเครื่องมือนี้ คุณสามารถวิเคราะห์และจำลองประสิทธิภาพของกลยุทธ์การเทรดของคุณในสภาพตลาดและกรอบเวลาที่แตกต่างกันได้อย่างง่ายดาย นอกจากนี้เครื่องมือทดสอบกลยุทธ์ยังมีฟีเจอร์ขั้นสูงเช่นโหมดภาพ ซึ่งช่วยให้คุณสามารถมองเห็นว่ากลยุทธ์ของคุณทำงานอย่างไร ในแบบเรียลไทม์ด้วยการทำงานเต็มรูปแบบของเครื่องเครื่องมือทดสอบกลยุทธ์ คุณสามารถบรรลุผลลัพธ์ที่แม่นยำและเชื่อถือได้ และยกระดับการเทรดของคุณไปอีกขั้น เรายินดีที่จะแจ้งให้คุณทราบว่าไลบรารีของเราพร้อมใช้งานสำหรับ Expert Advisors ของคุณ คุณสามารถสำรวจและใช้ทรัพยากรในไลบรารีของเราเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการทำงานของ Expert Advisors ของคุณ ไลบรารีของเรากำลังรอ ให้คุณสำรวจศักยภาพทั้งหมดไปที่เว็บไซต์ของเรา และค้นหาคำแนะนำโดยละเอียดเกี่ยวกับวิธีการนำเข้า ตรวจสอบเลยตอนนี้ แผนของเราออกแบบมาเพื่อปรับปรุงงานของคุณ และลดเวลาที่ใช้ไปกับงานเหล่านั้น ด้วยอินเทอร์เฟซที่เป็นมิตรกับผู้ใช้ คุณสามารถนำทางผ่านคุณสมบัติต่างๆ คุณจะสามารถจัดสรรเวลาให้กับงานสำคัญอื่นๆ ได้มากขึ้นโดยไม่สต็อปลงลดทอนคุณภาพหรือประสิทธิภาพ ยินดีต้อนรับสู่เว็บไซต์ของเรา expforex dot com ทีม Expforex ขอบคุณที่คุณไว้วางใจและใช้ผลิตภัณฑ์ของเรา ขอบคุณ